ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวด อยากจะรู้ว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องใดบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือปีหนูนะครับ ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้โคจรไปตกในเรื่องของการเงิน นั่นก็แสดงว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป คุณก็มีโอกาสที่จะวอนหรือนีดในเรื่องของการหาเงินอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าถามว่าโอกาสที่เราจะได้เงินตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องวิเคราะห์กันในรายละเอียดเลยว่าตำแหน่งดาวการเงินของคุณเนี่ยจะโคจรนะครับเข้าสู่ในเรือนชะตาที่ดี หรือเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินโดยตัวของมันเอง และก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย ฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่านับตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป การเงินของคนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจะดีจะ work มากเลยทีเดียว ที่สำคัญเวลาเราจะได้อะไรมาสักเรื่องหนึ่งสักอย่างหนึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานสักหน่อย หรือไม่ก็ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมากนะครับ จึงจะมีโอกาสได้ แต่การที่คุณมีความอดทน มีความอุตสาหะ โอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต มั่นใจว่านับจากเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป โอกาสที่คุณจะได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่หลังจากที่คุณได้เงินตรงนี้มา มันมีเหตุมันมีปัจจัยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องของเรา ที่อาจจะต้องมาเอ่อขอพึ่งพาอาศัย หรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองของเรา ก็ดูความเหมาะสมแล้วกันว่าคุณอยากจะช่วย อยากจะให้ หรืออยากจะ ช่วยเหลือใครบางคนก็ดูความเหมาะสมว่าควรจะให้ใครแล้วได้ประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างคือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้งานของคุณตกเรือนชะตาที่เสียฉะนั้นการที่ตกเรือนชะตาที่เสียอาจจะ ทำเป้าไม่ค่อยได้อย่างที่ต้องการนะครับหรือไม่ก็งานที่คุณทำอยู่อาจจะมีปัญหาความยุ่งยากเกิดปัญหาทำแล้วไม่เสร็จทำแล้วมีโดนคอมเพลนนะครับนั่นแปลว่าเนื้องานของคุณตอนนี้ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนอาจจะดูเป็นปัญหาสักหน่อยหนึ่งแต่หลังจากพ้นกลางเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วนะครับจนถึงสิ้นเดือนงานของคุณจะเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นและก็มั่นใจว่าอาจจะมีงานมากขึ้นหรืองานเยอะเลยก็ได้คนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนอาจจะมี โอ ที หรือทำงานล่วงเวลานี่ก็ใกล้เข้าสู่ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วบางทีอาจจะเร่งในเรื่องของงานในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ฉะนั้นงานของคุณตอนนี้ก็เหมือนว่างานเยอะงานมากทำงาน โอ ที ทำงานล่วงเวลานะครับแต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพส่วนตัวนั่นแปลว่างานของคุณตอนนี้ต้อง outdoor <coughs> ต้องวิ่งต้องประสานต้องดีลต้องติดต่ออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างแต่ปัญหานี้มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้เท่านั้นหลังจากพ้นช่วงนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของงานของเราก็จะหมดไปหรือไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับตัวของเรานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างถ้ามองดูองค์ประกอบในช่วงนี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณก็ยังโอเคอยู่นะครับคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ชีวิตหรือมีลูกมีเต้าแต่งงานแต่งการกันมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตเป็นปกติอยู่แต่หลังจากพ้นกลางเดือนธันวาจนถึงสิ้นเดือนธันวานี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณตกเรือนชะตาที่เสีย การตกเรือนชะตาที่เสียมันอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อความไม่ลงรอยกันบ้างความคิดความอ่านแตกต่างกันบ้างหรือไม่ก็เวลาที่จะอยู่ด้วยกันอาจจะห่างเหินกันบ้างถ้าคุณมองเป็นเรื่องแบบนี้ก็จะคิดว่ามันไม่น่าจะมีเหตุผลที่ย่ำแย่หรือเสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่อาจจะมีความรู้สึกไม่ดีหรือความกังวลใจที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองมันมีความเป็นไปได้เพราะตำแหน่งของคู่เนี่ยตกเรือนเสียนะครับพอตกเรือนเสียคู่ของคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลใจหรืออาจจะมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยนั่นก็คือคุณก็อาจจะ กังวลใจแทนหรืออาจจะคิดมากว่าเอ๊ะแฟนของเราคู่ของเราเป็นอะไรมากน้อยแค่ไหนหลังจากช่วง กลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนก็จะเป็นช่วงไฮไลท์ที่อาจจะต้องดูอาจจะต้องเฝ้าระวังอาจจะต้องสังเกตสักนิดหนึ่งถ้ามันมีปัญหาเรื่องกระทบกระทั่งกันมากก็ต้องปิดตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่งนะครับก็อย่าไปเปิดตาทั้งสองข้างเกรงว่าเดี๋ยวเวลาคุยเวลาพูดจาอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยเข้าหูอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งก็อย่าไป มีข้อโต้แย้งใดๆผมว่าเรื่องนี้จะทำให้ พ้นเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของความรักก็น่าจะคลี่คลายลงนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสำหรับคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งนะครับในช่วงต้นจนถึงกลางเดือนนี้ ความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่แต่หลังจากพ้นกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีเหตุหรือมีบางสิ่งบางประการที่ทำให้เวลาที่อาจจะเจอกันคุยกันอาจจะน้อยลงคุณก็ต้องเข้าใจในเหตุและผลตรงนี้เอาไว้บ้างนะครับเพราะดวงดาวมันมีการโคจรทั้งในช่วงเวลาที่ดีและก็ช่วงในเวลาที่เสียฉะนั้นในถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงเวลาที่เสียเราทำความเข้าใจกับมันเราก็จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะมาว่ากันในเรื่องของโชคลาภดูบ้างนะครับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้โอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะตำแหน่งของดาวโชคลาภของคุณอยู่ในเรือนชะตาที่ดีเริ่มให้คุณสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนแต่ไม่ได้หมายความว่า โชคลาภจะหมายถึงการเสี่ยงการซื้อหวยการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นแต่อาจจะหมายถึงในองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะขายทรัพย์ขายที่ก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจลงทุนนะครับในตลาดหุ้นหรือว่าในกองทุนต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้กำไรกำไรเข้ามาด้วยเช่นกันหรือไม่ก็มีการกู้ยืมหรือกู้ โอ ดี แบงก์กู้สินเชื่อแบงก์กู้สินเชื่อส่วนบุคคลของแบงก์นั่นก็คือคุณก็มีโอกาสที่จะได้มันมาด้วยเช่นกันฉะนั้นเรื่องโชคลาภไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงเท่านั้นแต่โอกาสที่คุณจะได้จากช่องทางอื่นๆก็มีความเป็นไปได้โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้โอกาสที่คุณจะได้มีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจอาจจะเป็นเรื่องของความคิดความเครียดหรือความกังวลใจที่เรายังมีความกังวลอยู่นะครับความกังวลตรงนี้จะหมดไปหลังพ้นกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับตอนนี้มันมีอะไรเข้ามาหรือทำให้เราคิดทำให้เราวิตกแต่ก็อย่าไปซีเรียสหรือว่าอย่าไปจิตตกมากมายนักหลังพ้นกลางเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องความกังวลใจตรงนี้ก็จะหมดไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่เช่น คุณอาจจะมีพ่อมีแม่หรือมีคนเจ็บคนป่วยในครอบครัวในบ้านช่วงนี้ก็ต้องระวังตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้อาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วยมีเคราะห์มีอุบัติเหตุหรืออาจจะมีโอกาสที่จะต้องไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลก็มีความเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียวก็คือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้องหรือคนรู้จักทั้งสนิทและไม่สนิทอาจจะมีปัญหาระหว่างตัวคุณกับตัวพวกเขาเหล่านั้นการกระทบกระทั่งการมีความคิดไม่ลงรอยหรือการพูดจาแล้วไม่ค่อยเข้าหูมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นก็ต้อง อย่าไปใส่ใจก็คืออยู่นิ่งๆเงียบๆก็คือใครจะคิดอะไรกับเราก็ปล่อยเข้าไปดีกว่าถ้าเราไปต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความทุกข์ของตนเองเพราะว่าระยะเวลาที่ดาวดวงนี้เสียมันไม่ใช่เสียเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่เสียระยะยาวเลยทีเดียวฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในจุดที่เหมาะสมหากเราคิดว่าเราทำถูกต้องก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับส่วนเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองผมว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลใจอาจจะมีแค่ความเหนื่อยล้าในการทำงานในการคิดในการที่จะหาเงินเท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องแอคทีฟมากหน่อยเท่านั้นแต่ถ้าดูแลสุขภาพของตนเองก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวของเรานะครับก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้หากคุณสนใจนะครับที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ